สวัสดีครับ วันนี้ สิบเจ็ดธันวาคมหกสามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ น่าจะเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงกอง ดินปลูกที่เราทำ ทดลองเรียนรู้ไปเมื่อวันก่อนนะครับ ได้มาประมาณสองกองนะครับ เราหมักอยู่ในพื้นที่ ที่ที่ กันไว้ตรงนี้ประมาณ หนึ่งไร่นะครับทั้งหมด หนึ่งไร่ทั้งหมดนี้เราจะเอามาทดลองเรียนรู้ทำอะไร เดี๋ยวก็ลองมาดูกันนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับพื้นที่ก็จะประมาณ มีแดดส่องถึงบ้างมีร่มเงาบ้าง ก็เลยจะมาทดลองปลูก พืชที่ต้องการร่มเงา หลายๆอย่างผสมผสานลงไป ในโคนต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่ตั้งใจจะทำนี่คือปลูกเพื่อให้มันเลื้อยขึ้นตามโคนต้นไม้ใหญ่ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำการ แต่งตามโคนต้นไม้ แล้วก็ถือโอกาส ตัดกิ่งไม้ไปในตัวด้วยนะครับกิ่งไม้ที่ ที่ไม่จำเป็นก็พยายามเอาออก เพื่อให้ต้นไม้ เติบโตสูงขึ้นนะครับ และที่เห็นนี้นะครับ ระบบน้ำเราเดินระบบน้ำเข้ามาแล้วนะครับ ยังเหลือแต่ต่อสายท่อ พี อี เพื่อจะเอาไปรดน้ำ ต้นไม้ที่เตรียมจะปลูก นี่ครับ มีลุงก้อมมาช่วย อีกเหมือนเดิมนะครับ กิ่งไม้ก็ ตัดออกเพื่อจะเตรียม เอาไปเผาถ่าน ใบไม้ก็ เดี๋ยวมันแห้งก็กลายเป็นปุ๋ยก็เอามาทำ ดินปลูกนะครับ เอามาทำดินปลูกเหมือนเดิม ไปทางไหนแล้วกล้องผม มั่วเลยทีนี้ <laughs> ทดลองทุกอย่าง ทดลองทั้งกล้องไปด้วย <laughs> นี่นี่คือตอไม้ที่ มันล้มลงมาเองตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวก็จะเอาออกไปเผาถ่าน พื้นที่ตรงนี้ก็เริ่ม เริ่มสางออกไป หมายถึงว่าริดรอนกิ่งมันออกไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทางด้านนี้ก็จะเริ่มโล่งแล้ว เริ่มโล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ โดยใช้ประโยชน์ในพื้นที่และประโยชน์จาก กิ่งไม้ใบไม้ที่เรามีอยู่เองนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ กิ่งไม้ก็ใส่ตะกร้าเตรียมเอาไว้ ตรงนี้ก็ เป็นที่ ที่เราได้ทดลอง ลงปลูกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับ ทีแรกว่าจะรอดินปลูกก็ใจร้อน ก็เลย อยากเรียนรู้มาอีกแบบหนึ่ง ก็เลยทดลองเอาดิน ที่อยู่ข้างๆต้นไม้ที่มีอยู่พยายามโกยโกยโกยเข้ามา แล้วก็มาลงปลูกนี่ครับ เห็นไหมครับ พริกไทยครับ พริกไทยนี่ซื้อเข้ามา มีซื้อมาก็มีมี มีลูกมีเมล็ดแล้วนะครับ ก็เลยมาทดลองลงปลูก อันนี้ก็ปลูกโดยที่วางอยู่บนบนดินไปเลยนะครับ แล้วก็เขี่ยดินรอบๆข้าง เขี่ยดินรอบๆข้างมากบไว้ที่โคน แล้วก็ไม่ได้กบหมดนะครับ จะกบนิดหน่อยพอไม่ให้ ต้น หรือว่าดินที่หุ้มพริกไทยล้มลง แล้วก็ เขี่ยเขี่ยหรือโกยเอาใบไม้ ที่อยู่ในพื้นที่ที่หล่นลงมาทั้งหมด มา ห่มไว้ มาห่อไว้ แล้วก็รดน้ำนะครับ ให้มันกลายเป็นปุ๋ยไปในตัวด้วย นี่ครับ ส่วน ที่ที่เห็น อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่นิ้วผมชี้นี่ คือเชือกปอจากธรรมชาตินะครับ มันก็มีอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วเราก็ใช้ประโยชน์ มามาใช้สำหรับมัดต้นพริกไทย ไว้สำหรับให้มันเลื้อยขึ้นไป ไม่ต้องไปซื้อเชือกเขานะครับ อันนี้ต้นเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเดี๋ยวผมจะให้ดูดูนะครับต้นยังไง นี่ครับ นี่คือต้นปอ ผมถามลุงก้อมลุงก้อมบอกว่า เขาเรียกว่า ปอ เต่าไห่ ภาษาอีสานปอเต่าไห่ เต่าไห่ก็หมายความว่าเต่าร้องไห้นะครับ หมายความว่าความเหนียวของ ต้นปอต้นนี้ เวลาเอาไปผูกเต่าไว้เนี่ย มันเหนียวมากมันไม่มีทางหลุดจนเต่านี่ร้องไห้ เออนี่คือ ความรู้ที่ ได้ถามกับลุงก้อมมา พอมาด้านนี้ก็ ยังเป็นพริกไทยเหมือนเดิมนะครับ พริกไทยเหมือนเดิม แต่ว่า พริกไทย ต้นนี้ ไม่ได้ไม่ได้แกะถุงออก จะใช้มีดกรีดเฉพาะ ด้านล่างก้นก้นถุงออกแล้วก็เอาวางลงบนพื้นดินเลย แล้วก็โกยโกยโกยดิน ที่ข้างๆเข้ามากบไว้ แล้วก็ใช้ใบไม้โกยเข้ามากบอีกครั้งหนึ่ง รอให้เขา เจริญเติบโตแล้วก็ถึงจะ มาเอาถุง ที่ใช้ ออกนะครับถุงดำเนี่ยเอาออก อันนี้ก็เป็นการทดลองเรียนรู้นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน แต่ ได้หลักคิดหลักการคร่าวๆจากอาจารย์จากผู้รู้ที่ท่าน พูดแนะนำไว้ก็เลยเอามาทดลองทำดู เป็นการเรียนรู้ไปในตัวนะครับ ก็ต้องเริ่มเริ่มทำถ้าไม่เริ่มทำก็ไม่ได้เรียนรู้สักทีหนึ่ง ผิดถูกไม่เป็นไรครับ ลองทำถึงจะรู้ นี่ครับตอนนี้ก็ลงไปได้ประมาณ สี่ห้า ห้าน่าจะห้า หก นี่นี่ก็นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นี่ก็พริกไทย หกต้นหกกอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพริกไทยหกกอครับ พริกไทยนี่ผมเรียกว่าเขาเป็นดาว ถ้าเขาติดให้ผมนะครับ ส่วนเดือนอยู่ตรงนี้ครับ ตามผมมาดูเดือนครับ แอนแอน อันนี้ก็จะได้กินต้องนานหน่อยนะครับ ทุเรียนครับ ผมเอาทุเรียนมาลองปลูกตรงกลางเลย ตรงกลางพื้นที่ตรงนี้ ให้กลายเป็นดาวล้อมเดือน ซึ่งเป็นการทดลองเรียนรู้อีกเหมือนเดิมไม่รู้จะได้ผลยังไง วิธีปลูกก็ ผมก็ ใช้กรีดถุง ข้างล่างออกแล้วก็ ตรวจดูว่ารากทุเรียน อันล่างสุดมันตรงไหม พอตรงจับดูแล้วมันตรงผมก็เลยปลูกลงวางลงกับดินเลย ก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดินเหมือนเดิมครับคล้ายๆพริกไทย มากองไว้แล้วก็ เอาทุเรียนตั้งลงไปเลย แล้วก็เคลียร์ใบไม้เข้ามากบ แล้วก็รดน้ำ ก็ลองดูว่า ผลที่เกิดขึ้นวันข้างหน้าจะเป็นยังไง เพราะว่าดินปลูกที่เราทดลองทำก็ยังไม่เรียบร้อย ยังยังใช้ไม่ได้เพราะว่าระยะเวลายังไม่ได้ ก็ทำแบบนี้ไปก่อน ก็เป็นการ หมักหมม ของใบไม้แล้วก็รดน้ำ เดี๋ยวสักระยะหนึ่งก็ อาจจะเอา ขี้วัวที่มีอยู่มาโรยๆบ้าง เพื่อให้มันเริ่ม ที่จะ ผสมผสานกันเป็นเป็นอินทรีย์ ตอนนี้ยังไม่กล้าใส่เพราะว่า กลัวกลัวมันเค็มเหมือนที่เขาว่าแล้วกลัวมันตายนะครับก็เลยลองทำแบบนี้ไปก่อน และรอดูผลก่อนว่า เขาจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ การทดลองเรียนรู้ ต้องเริ่มเลยครับถ้าไม่เริ่มก็ มัน เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างต้องเริ่มไปเลย มีเท่าไหร่ก็ทำไปก่อน นี่ครับสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มี ก็ติชมหรือ คำแนะนำอะไรก็ พูดคุยกันมาเหมือนเดิมนะครับ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันทุกอย่างที่ เห็นนี่คือผมเรียนรู้ จากศูนย์ทุกอย่างเลยครับ โอเค วันนี้ก็ ให้ดูความคืบหน้าแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วน ต่อต่อไปก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ